ตัวที่มีอานิสงส์มากที่อยาก ให้ทราบก็คือเรื่องเกิดดับมีอานิสงส์มาก ให้ผลแรง นะโยมเห็นเกิดดับเนี่ย ก้าวข้ามปุถุชนภูมิเลยนะ แต่ต้องมีความเชื่อน้อมจิตไปต้องแน่นว่า เชื่อแบบมั่นคงเลยว่า ทุกอย่างเกิดดับแน่นอนนะไม่ว่ารูปหรือนาม ก็เลยต้องเห็นตรงนี้ให้ได้ นะ นั้นตรงนี้เป็นประเด็นที่ทำให้เราได้เป็น สัทธานุสารีธรรมานุสารีเป็นโสดาบันขึ้นมานะ ทำให้เราก้าวข้ามพ้นปุถุชนภูมิ ทีนี้อาการของจิตเนี่ยมันเกิดดับเกิดดับเกิดดับไวเนี่ย โยมอาจจะ จับมันไม่ทัน เราก็จับไอ้ตัวที่เราทันก่อน นะ จับตัวที่เราทัน เช่นบางทีสุขทุกข์ไม่ได้เกิดทุกวินาทีนะ โยมก็ ดูสุขทุกข์ก็ได้ จริงสุขทุกข์มันก็เกิดเยอะแต่ เวลาเราจะเห็นเนี่ยเรามักจะเห็นสุขทุกข์แบบ แรงๆหนักๆก่อน เราก็ค่อยๆดูพวกนั้นก่อน นะ จริงๆไอ้แบบนั้นน่ะมันเป็นสุขทุกข์เนื่องด้วยเย่าเรือนเราจะสังเกตเห็นง่าย แต่สุขทุกข์ที่เป็นฝั่งกุศลเนี่ยโยมจะไม่ค่อยเห็น สังเกตไม่ทัน เอาที่ทันก่อนทันอะไรเห็นเกิดดับอันไหนเอาตรงนั้น ไม่ต้องไป คิดว่าคราวนี้เราจะเห็นตัวนี้ก่อนคราวนี้ก็ได้นะ คือไร้รูปแบบ นะ เราเห็นตรงไหนมันหายไปตรงไหนมันเกิดขึ้นตรงไหนมันหายไปตรงไหนมันเกิดขึ้น สังเกตได้เมื่อไหร่ก็ให้เห็นเลย ว่านี่เป็นสัจจะความจริงของโลก นะ